สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ภายใต้หัวข้อเดียวกันนะคะ ที่ชื่อว่า เรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 23 วันนี้นะคะ ก็เป็น 12 ราศีนะคะก็ขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ การทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมอย่างเช่นเดิมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้าอะไรไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้น แต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเก็บเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า กิ่งฟ้าบอกมาโดยตลอดว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้มาตลอด 10 ปีในการทำ YouTube นะคะ คือเข้ารอบสู่ปีที่ 10 แล้ว ก็ยังพูดสไตล์แบบนี้มาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลง ฟันเฟืองด้านขวาบนของ YouTube มีให้กดได้เลย กดเข้าไปปุ๊บ ไปเจอคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าทุกท่านโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงทำได้หมดเลยตามใจชอบของแต่ละบุคคลนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งใหญ่หรือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 23 วันต่อจากนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยเรามาร่วมลุ้นกันนะจ๊ะ Steadfastness Generosity Guidance Enlightenment The High Priestess Four of Cups ขออภัยค่ะ อันนี้ Six of Cups ค่ะมา Four มาจากไหน Six of Cups จ้ะ โอเค King of Wands The Hangman Ten of Pentacles Ten of Cups Queen of Pentacles Eight of Wands The Strength Ten of Swords Four of Wands พระสังกัจจายะ หมอชีวกโคมารพัฒน์ แล้วก็เป็นพระศุกร์ค่ะโอเคพลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรเป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูคือช่วงนี้อย่าไว้ใจคนให้มากคืออย่าหูเบาจะทำอะไรต้องรอบคอบอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้อย่าไปคิดกลิ้งแตกอย่าไปลืมของมีค่าไว้ที่สาธารณะคือเอาเป็นว่ารอบคอบให้มากขึ้นกว่าเดิมแต่ไม่ใช่ว่าแบบต้องคิดเยอะคิดมากเกินไปแต่หมายถึงว่าละเอียดให้มากขึ้น หรือว่าทำตัวเป็นกลางหรือว่าฟังทุกๆอย่างอะอย่างมีสติอย่างมีเหตุผลนะคะอย่าให้ใครมาล่อลวงเราได้จากคำพูดคำเจรจาต่างๆทุกอย่างต้องผ่านการพิสูจน์ถ้าจะทำงานร่วมกับใครที่แบบเป็นลักษณะของคำว่าผลประโยชน์ร่วมกันน่ะคุณต้องมีสัญญาลายลักษณ์อักษรที่มันถูกต้องตามกฎหมายจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะอันนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเนาะแต่ไพ่เขาขึ้นเตือนเฉยๆว่าอย่าให้ใครมาพลิกลิ้นใส่เรามาหักหลังเราได้มากลั่นแกล้งเราเลยพวกนี้นะคะเพราะว่าถ้าเรารอบคอบปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยมากถึงขั้นไม่เกิดขึ้นเลยนะคะเรามาฟังสิ่งดีๆดีกว่าถ้าคุณราศีธนูเป็นคนที่หมั่นกระทำความดีหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิหรือว่าเป็นคนที่ทำบุญอยู่เรื่อยๆนะคะด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆกิ่งฟ้าพูดเลยว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแน่นอนทุกคนมีหมดค่ะเทวดาไม่มีใครแบบวิเศษกับใครแต่ถ้ายิ่งใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อมากๆและเชื่อมั่นมากๆว่า คนที่กระทำสิ่งดีเทวดานางฟ้าก็อยากที่จะเมตตาอยากช่วยเหลือเราหรือสามารถเข้ามาช่วยเหลือเราได้ดีหรือช่วยเหลือคนคนนั้นได้ดีคนที่ปฏิบัติดีนะคะจะทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นในช่วงนี้คนรักคนเมตตาเพราะว่าไพ่ขึ้นคนรักคนเมตตาเรื่องความสามารถศักยภาพปัญหาถ้าเราเกิดหรือมันมีอยู่ตอนนี้จะคลี่คลายไปในทางที่ดีมันเหมือนเป็นการหลุดพ้นแต่ไพ่ก็จะขึ้นว่ามันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับคืนมาหรือคุณอาจจะต้องกลับไปทำสิ่งเดิมสิ่งเก่าหรือกลับไปทำงานสายงานเดิมหรือมีลักษณะงานโปรเจกต์เดิมที่เราเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมาให้ทำอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสไปต่างประเทศต่างภาษาแบบเขาเรียกว่าไปต่างประเทศหรือว่าทำงานแบบเกี่ยวกับเรื่องพวกภาษาความทันสมัยต่างประเทศต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดีไม่ว่าเป็นการทำงานไปเรียนไปท่องเที่ยวต่างๆหรือใช้สื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างดวงขึ้นมากเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้ถ้าเราลงมือทำอะไรก็ตามแต่ดีมากๆตั้งใจและเพียรพยายามคุณจะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำพระสังกัจจายะคือความ โชคดีหรือว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์เงินทองและก็สติปัญญานะคะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆสำหรับคนโสดสนิทจะมีคนเข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยกับเราหรือเราจีบใครก็จีบติดนะคะถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักก็ได้หรือเป็นคนใหม่ไปเลยแต่เป็นคนที่เรารู้สึกคุยเราคุ้นเคยมากๆเป็นหนึ่งรู้จักกันมาก่อนแต่อาจจะไม่รู้จักก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตเป็นแบบเพื่อนเป็นอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยก็ได้หรือไม่เช่นนั้นเป็นอย่างที่กิ่งฟ้าคือคนใหม่ๆไปเลยแต่เป็นคนที่แบบหน้าตาโอเคเลยนะดูดี ในสายตาเราแล้วก็เป็นคนที่ มีความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจ มีเสน่ห์มากๆ ที่จะเข้ามาหา บางคนอาจจะแปลว่า lucky in love ถามว่า lucky in game ไหม ด้วยค่ะนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็เตือนบางเรื่องไปแล้วเนาะทุกอย่างจะต้องฟังหูไว้หูนะ เพราะว่าไพ่ก็ยังขึ้นเตือนเหล่านี้อยู่ เรื่องการศึกษาการเล่าเรียนดีนะคะ บางคนอาจจะมีการศึกษาเรื่องเนื้องาน บางคนอาจจะมีการเรียนต่อ หรือเรียนอยู่แล้วตอนนี้ก็จะยิ่งดี ตั้งใจเพียรพยายามนะสำเร็จทุกประการ แล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่ามีโอกาสที่จะมีเงินทองเข้ามาจากความสามารถ บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้น มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้น หรือได้ค่าคอมมิชชั่นเงินพิเศษ หรือว่า performance ต่างๆ คุณอาจจะแบบว่าได้รับการชื่นชมนะคะ หรือว่าได้รับคะแนนที่ดีเป็นได้หมดเลยเพราะไพ่ขึ้นว่าสำเร็จอะไม่ต้องพูดเยอะเลยราศีธนูช่วงนี้ดวงของคุณขึ้นนะ แต่ยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงอย่าท้อฉะนั้นฟังเป็นกำลังใจ อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็แค่ระมัดระวังนะคะไพ่ขึ้นบรรยากาศดีเห็นไหมช่วงนี้คุณจะชิลได้ แต่ก็อย่าชิลนะหมายถึงว่าอย่าชิลเกินไป แต่แค่ว่าอะไรที่เป็นช่วงเวลาชิลก็ต้องชิลให้เต็มที่ แต่มันอาจจะแปลว่าช่วงนี้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้น และไพ่ขึ้นดวงอาทิตย์เหมือนไพ่ The Sun รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไม่ต้องพูดเยอะเห็นไหมแล้วก็มีคนมาให้ความสนใจเรานะคะ จริงๆมันอยู่ที่ตัวเราด้วยเราจะเปิดใจไม่เปิดใจนะ ถ้าไม่เปิดใจก็ไม่เป็นไรอยู่เป็นโสดแหละ แต่ก็แบบว่าให้เขาเสียดายเล่น <laughs> มันจะมีคนมาให้ความสนใจเราอยู่นะคะ หรือว่าแอบชอบเราอยู่หรือแอบสนใจเราอยู่ แต่อาจจะยังไม่กล้าเปิดเผยก็ได้นะ มันสามารถเป็นมุมมองนี้ และอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ ฐานบุญของคุณแน่นมากๆ อย่าลืมสร้างบุญกุศลต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าจะทำบุญอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทราย การสร้างห้องน้ำสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดสร้างวิหาร สร้างโบสถ์หรือว่าเป็นการสร้างเมรุเผาศพบูรณะเมรุเผาศพสร้างก็ได้ซ่อมก็ได้ แต่เน้นอิฐหินปูนทรายสร้างโรงเรียน สร้าง สาธารณประโยชน์ต่างๆ โรงพยาบาลอย่างที่กิ่งฟ้าก็จะยิ่งดีด้วยเนาะไพ่ขึ้นแบบร่วมบุญไปเลยนะคะ จะยิ่งดีต่อตัวคุณเห็นไหมฐานบุญของคุณแน่นมาก แล้วไพ่ขึ้นว่าอย่าลืมนั่งสมาธิคือกองนี้ไพ่ขึ้นดีหมดเลยอะ5-9 นาทีเห็นไหมการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมหรือทำจิตให้โปร่งใส หรือว่าฟังเพลงปรับสมาธิก็ได้ลืมตาก็ได้แต่ฟังเพลงปรับสมาธิโฟกัสที่การฟังเพลง มีหลากหลายเพลงค่ะใน YouTube มีเยอะมาก พิมพ์คำว่า calm song calm music relax song ก็ได้ หรือว่าเพลงผ่อนคลายสมองเนี่ยมันก็ขึ้นมาเยอะมากนะคะ หาฟังกันนะ คุณจะยิ่งได้ดีแล้วก็หรือถ้าใครนั่งสมาธิได้ทำเลย หรือใครมี plan ที่จะไปปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญด้วย แต่ใครจะบวชหรือว่าบวชโกนหัวเลยก็มีนะได้หมดเลย อนุโมทนาบุญด้วยมากๆนะคะ ถ้าจะทำบุญอีกหนึ่งอย่าง ถ้ามีที่ไหนมีการบวชพระหรือสามเณรเราร่วมบุญหรือเป็นเจ้าภาพก็ได้ได้หมดเลยก็จะยิ่งดีโหมีแต่คนรักคนเมตตาคุณดีมาก แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ทานมังสวิรัติทุกวันพระด้วยจะยิ่งดี หรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นการร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ไม่ต้องเป็นเจ้าภาพก็ได้ จะทำให้หนี้สินของคุณทุเลาเบาบางลงในการทำบุญ5 บาท 10 บาททำบุญได้หมดเลยนะคะ เอาที่เราไม่เดือดร้อน ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ไพ่ขึ้นสิ่งบริสุทธิ์ทำด้วยความตั้งใจ คุณอาจจะปลดหนี้ได้ หรืออาจจะโปะหนี้ได้ หรืออาจจะแปลว่าเงินของคุณอาจจะเพิ่มขึ้น บางคนอาจจะไม่มีหนี้สินอยู่แล้ว แต่อาจจะแปลว่ามีความเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิม สุขภาพระวังเรื่องระบบภายใน พวก ลำไส้กรดไหลย้อนอาหารการกินภูมิแพ้ต่างๆระวังเรื่องระบบเลือดหรือว่าฮอร์โมนของผู้หญิงไปตรวจดูนิดนึงด้วยละกันถ้ารู้สึกว่าเราป่วยหรือไม่สบายอะไรไปตรวจนิดนึงเนาะอันนี้แล้วไพ่ขึ้นธาตุเงินทองสมบูรณ์เนี่ยเห็นไหมไม่พูดเยอะอุดมสมบูรณ์เงินทองเข้ามาดีช่วงนี้ลงมือทำซะเงินเข้ามาสะพัดมากๆนะคะแต่ต้องบอกหนึ่งอย่างถ้าสมมติเปรียบเปรยนะคุณจะย้ายงานหรือว่าย้ายไปไหนมันเหมือนกับว่าจะไม่ทิ้งตัวตนเดิมของคุณอย่างเช่นเปรียบเปรยให้ฟังว่าคุณเป็นนางพยาบาลที่ใหม่คุณก็จะยังเป็นนางพยาบาลแต่แค่ว่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือบางคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนโยกย้ายบ้านแต่มันแปลว่าเราก็ต้องไปกับครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าที่ยังติดตัวเรามาอยู่หรือว่าจำเป็นต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ไพ่ขึ้นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบอื่นๆได้นะคะประมาณนี้นะแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับราศีธนูไพ่ขึ้นเรียนเชิญคือการ เรียนเชิญดวงเปิดฟ้าเปิดทางผู้ชายคนนี้เหมือนกำลังเปิดทางไปสู่ทางสวรรค์เห็นไหมเป็นทางที่ดีทางที่มีความสุขแล้วมีความสว่างสดใสมากๆเขายิ้มแป้นแบบเรียนเชิญขอให้คุณไปพบเจอสิ่งดีขอให้คุณไปเจอดวงที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจทุกท่านมากๆคือกิ่งฟ้าอาจจะทำนายไม่ได้ยาวมากเพราะไพ่อะมันเป็นขึ้นไปในทิศทางที่โอเคมากๆแต่สิ่งสำคัญคือ ต้องรอบคอบให้เยอะขึ้นแล้วก็รักษาสุขภาพให้มากเพราะจริงๆพลังงานจะเตือนอยู่2หลังหลักๆที่น่ากลัวก็คือเรื่องสุขภาพของคุณแล้วก็เตือนการโดนหักหลังระวังนะคะถ้าระวังไม่เกิดขึ้นถ้าเรารักษาสุขภาพดีๆก็จะแข็งแรงดีฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะขอให้ทุกท่านพบเจอความสุขมีความสุขมีความเจริญนะคะขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ